สวัสดีครับ ช่วงประวัติศาสตร์ที่สัมผัสได้กับพี่ดรแพ็กกี้คลิปนี้นะครับ พี่จะขอพูดภายใน สาม นาที ซึ่งคลิปนี้พี่จะพูดในเรื่องของกระบี่ทหารครับ ซึ่งกระบี่ทหารนะครับจะมีด้วยกัน สอง แบบ นั่นก็คือกระบี่สั้นและกระบี่ยาว เดี๋ยวเรามาดูที่กระบี่สั้นกันครับ กระบี่สั้นนะครับจะเป็นกระบี่ของนักเรียนนายร้อยครับ ก็จะมีรูปร่างลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้ามก่อน ที่ด้ามนะครับจะเป็นรูปหัวช้างนะครับทำด้วยโลหะสีทอง มีกระบังครับ ตัวด้ามเนี่ยจะเป็นหางปลากระเบน พันด้วยลวดสีทองนะครับ สำหรับฝักทำด้วยโลหะสีเงิน แต่จะหุ้มที่ปลายกับด้ามด้วยโลหะสีทองนะครับ มีห่วงสำหรับห้อยสายสองห่วงครับเมื่อปลดล็อกมานะครับนี่เป็นลักษณะของใบกระบี่นะครับ มีความยาว สี่สิบเซนติเมตรครับ นี่ก็เป็นลักษณะของกระบี่สั้นนะครับ ส่วนกระบี่ยาวจะมีด้วยกันอีกสองแบบนะครับ แยกตามชั้นยศ ก็คือกระบี่ของนายทหารสัญญาบัตรและกระบี่ของนายทหารประทวนชั้นจ่าในสิบนะครับ ซึ่งความแตกต่างอยู่กันที่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ผู้กระบี่นายทหารสัญญาบัตรเนี่ยผู้จะทำด้วยโลหะสีทอง ส่วนกระบี่ของนายทหารประทวนนะครับ เป็นไหมสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวสายห้อยกระบี่เช่นกันนะครับ สัญญาบัตรนะครับ จะเป็นไหมหนังสีแดง มีผ้าถักนะครับ สีทองคาดสีแดงอยู่ ส่วนนายทหารประทวนชั้นจ่าในสิบนะครับ เป็นไหมหนังสีน้ำตาลมาดูที่ตัวกระบี่ครับ ขอดูของสัญญาบัตรก่อนนะครับดูด้วยความยาวก่อนก็ได้ครับ ความยาวนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบเซนติเมตรนะครับสำหรับกระบี่ของทหารบก ในปัจจุบันเนี่ยกระบี่ที่ทำมาใหม่นะครับ จะมีความยาวฝักมากกว่าประมาณ ห้าถึงหกเซนติเมตรครับ อันนี้เทียบความยาวก่อนนะครับ แต่ยาวกว่านิดนึง มาดูที่ด้ามครับ ด้ามกระบี่ก็จะเป็นหัวช้าง แต่จะมีโกร่งเพิ่มขึ้นมาทำด้วยโลหะสีเงินนะครับ โกร่งกระบี่จะมีตราแผ่นดินอยู่ ซึ่งเป็นตราแผ่นดินในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าครับสำหรับฝักกระบี่นะครับทำด้วยโลหะสีเงินนะครับ ปลายเป็นหางปลานะครับ มีห่วงสำหรับห้อยสายหนึ่งห่วง อ่าผู้ผู้ทำด้วยไหมสีทองครับ เมื่อปลดล็อกเข้ามา อันนี้เป็นใบกระบี่ครับ กระบี่ทหารนะครับ ไม่มีคมนะครับ ไม่มีคม ใบกระบี่นายทหารสัญญาบัตรจะมีการกัดลายนะครับ อันนี้เป็นลายใบกระบี่ครับ มีรูปสาตาวุธ มีตราแผ่นดินนะครับ ไล่ยาวไปเลยครับนะครับ อันนี้เป็นความแตกต่างระหว่างกระบี่นะครับนายทหารประทวนสัญญาบัตรพยายามพูดครับ ไม่ให้เกิน สาม นาที โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ